สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ วันหยุดพักผ่อนของเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็ดูสภาพเจ๊ก่อน เจ๊แบบว่าสภาพแบบไม่ต้องบอกเลยจ้ะหน้าใสหน้าสดหน้าสวยนะ วันนี้เจ๊เจี๊ยบก็จะมารีวิวข้าวปุ้นซาวบุญทลิกนะจ๊ะหลังจากทำงานบ้านเสร็จหัวฟูๆเนาะวันนี้ฝนตกฟ้าร้องเนาะนี่เลย ข้าวปุ้นซาวบุญทลิกของเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บนะทุกคน ประกอบด้วยเส้น น้ำปลาร้านัวๆอันนี้วันนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากินโชว์พี่ๆน้องๆกันว่า มันแซ่บขนาดไหน ระหว่างนี้เดี๋ยวลุงลงไปเอาน้ำ สมพงษ์กำลังไปเอาน้ำเราก็มากินรอก่อน ปกตินะคะในหนึ่งซองเนาะทุกคนมันจะมีพริกให้แต่ว่า เจี๊ยบชอบเผ็ด แต่คอยดูนะสมพงษ์กินไม่ได้ ผักของเราก็ กันจองมะระกระเฉดอันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกผักอะไรเด้อถั่วลวกนะจ๊ะ กันจองลวกเด้อทุกคนนี่กันจองลวก ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งปลูกเองเด้อนี่ อยู่หลังสวนเอามาลวก แล้วก็มีแตงนะจ๊ะหน่อไม้จ้ะเอามาจากอุบลแซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นจ้ะข้าวปุ้นขออนุญาตใส่มือเด้อจ้านี่ ข้าวปุ้นซาวบุญทลิกของเรา โอ้ยน้ำลายไหลเหนื่อยจากทุกคนวันนี้ฝนตกไม่ได้ไป ขายของแล้วก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านแล้วหิวทีนี้ว่ามันเมื่อยเด็กขี้เกียจแบบว่าทำกับข้าวก็เลยนึกได้ว่าตัวเองมีข้าวปุ้นซาวอยู่อยากกินแนวสีเป็นน้ำปลาร้ามาแม่ลุงทุกคน นี่หน่อไม้อุบล โอ้ยอ่อนๆหน่อไม้สับ
อ๋อขอแม่นเดียวบ่
มือรูดเธอ
บ่ได้
นั่นจะมือเนี่ย เอาจานมาให้ฉันหน่อยสีขาวขออนุญาตมือนะจ๊ะ มือแบบนี้เลย อนุญาตมือ น้ำปลาร้านัวมากมันจะหอมกลิ่นกะปิ กินกับผักลวก พอดีลุงจะเป็นคนไทย แต่กินมือไม่เป็น ไม่เหมือนเรา แคบหมู กรอบ อร่อย
เส้นเหนียวแห้งครับ ที่เด็ดคือเส้นนี่บ่ขาดเลยนะ เส้นเหนียวเด้งเด้งเลย
อร่อยมาก วันนี้ไม่ได้ขายของจ้ะฝนตกแต่เช้าตื่นมาประมาณจะไปขายของตี 4ฝนตก ตกหนักก็เลยชวนกันอยู่ทำความสะอาดบ้าน
ตกแต่ตี 2ฮอด7 โมงเอาโอ้ยตกคักตกแน่
ฟ้าร้องดังดัง ตื่นฟ้าไหม กลัว ร้องปาน เหมือนสวรรค์จะถล่มน่ะ
แซ่บเนาะ
อร่อย ของเจ๊เจี๊ยบนี่สุดยอด หิวเมื่อไหร่ก็ช่วยชีวิตได้ กินกับผักอร่อยไหม
แซ่บแห้งเด้อบอกเลย ความแซ่บนี้นะ จะรู้เฉพาะคนที่อุดหนุน แม่นบ่
แม่
บ่ซื้อบ่ได้กินนะครับแม่
ซื้อตรงไหนถ้าจะซื้ออยากซื้ออ่ะ
ตามในเพจสั่งได้เลยนะครับเพจเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บนะครับ
เข้าไปในเพจเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บ ช่วงนี้เขาจัดโปรเด้ส่งฟรี อร่อยมากอ่ะ มันนัวมันหอมน้ำปลาร้าไหมทุกคน
เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยทานแต่มันมีหลายเจ้าเนาะ ก็จะเอาเฮ็ดมาขาย อยากให้เปิดใจลองเจ้าหนีเบิ่งนะครับเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บมันแซ่บอีหลี
อันมันจะไม่ค่อยสว่างหน่อยนะทุกคนเพราะว่าฝนมันจะตกอีกแล้ว ฟ้ามันมามืดๆอีกแล้วนี่
เดี๋ยวมื้อหน้าจะไปรีวิวกลางแจ้งเบิ่งเลยครับ เชื่อเส้น กล้องอาจจะอยู่ไกลแน่นะตั้งกล้องไว้พุ่น ระวังคำเตือนระวังมันดีดตา
มันเหนียวมาก มาก่อน รถกระบะ น้ำมันหมด เขามาหา ถามว่ามีเชือกไหม เลยแนะนำให้ซื้อขนมจีนเจ๊เจี๊ยบไป บอกว่าเส้นเหนียวนุ่มเขาเลยถามว่าไปลากเหรอเฮ้อเอาไปกินระหว่างรอรถมาลาก
ว่าเวลารถ
<laughs> ลากไม่ได้
พี่จะปวดแท้ว่า
<laughs> เอาไปกินรอมันหิวมันต้มง่าย ก๋วยจั๊บนะแม่ทุกคนใช้เวลาต้มอ่ะ1 นาทีเดียว น้ำเดือดๆอ่ะใส่ก๋วยจั๊บไปอ่ะนาทีเดียวเอาขึ้นได้เลยโอ้ยต้มง่าย นาทีเดียวแม่ทุกคน
เพื่อนว่าอาหารจานด่วนเนาะ
แม่นสำหรับคนที่แบบว่ารีบแม่
ด่วนเลยแหละ
แบบว่าหิวมากๆบางทีเลิกงานมาเหนื่อยๆเด้อมาต้มกิน
สำหรับผักนะครับมีผักอย่างเขาจะใส่ได้เลยนะครับไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น เนาะใส่ได้เลย
แล้วแต่ความมัก อันนี้บ้านเรามีผักอะไรเราก็ใส่ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งลอยฟ้าปลูกไว้ระเบียงทั้งสอง ไว้แซ่บ
บ้านเฮาบ่มีที เฮาไปซื้อกระถางมาเนาะเขาเรียกว่ากระถางไหม
กระถาง
มันเป็นผ้าใบครับ
ผ้าใบไหม ผ้าใบก็ไม่มีขาน่ะไหม
เราซื้อดินมาใส่แล้วก็เราก็ปลูกอยู่ระเบียงบ้าน
ปลูกผักปัง
เกิดเด้เกิดเสย
ปลูกผักปังผักบุ้ง ปลูกพริกปลูกอันน่ะ ไอ้อย่างโหระพาไอ้กะเพรา มันขึ้นอยู่เนี่ย
เกิดครับเกิด แล้วกินบ้อม เสียบดีว่ะเสียบนัว
อร่อยเธอ นานๆทีจะได้มากินเด้ ปกติอะไปแต่ตลาด
ปกติเวลานี่อยู่ตลาดนะครับกันพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่า ผู้ใดที่เพิ่นมักย่างตลาดนะครับเวลานี้เพิ่นเห็นพ่อเฮาได้อยู่ตลาดเนาะ
เต้นเด็กๆอยู่นั่นแหละแวะเข้ามาอุดหนุน
ตลาดต้องโซน สมุทรปราการกรุงเทพนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ
จ้า
ว่าจะฟังปากน้ำแพรกษาหรือว่า ฟังพระประแดงนะครับ อาจจะเจอพวกเขาได้
เบอร์มันเหนียวนะทุกคน
เส้นของเราจะเป็นเส้นเล็กพิเศษนะเหนียวนุ่มเส้นน้อยเหนียวนุ่มเส้นนี้น้อยน้อยหลักก็เหนียวนุ่มดี บ่ได้ว่าผัดพิมพ์ผู้อื่นเด้อ บางคนน่ะเส้นน่ะ
มันขาด
มันขาดยกขึ้นน่ะขาดเลยเด้
ปุยลุยเลย
อันนี้อร่อยมากเลยนะบอกเลย
อันนี้ว่าเชื้อมากินนั่นแหละ เรื่องบะหมี่มาก ก็เลย เอาไว้ก่อน ลืม เมื่อย ว่าท่านได้กินข้าว มือแรกได้นี่
เส้นเขาจะรู้กันนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวลองรับรองว่าจะว่าว้าว อีหลีเด้อ ในคำใหญ่ได้บ่ผิดนะครับมันแซ่บเหงื่อหูเลยว่าเหงื่อเต็มหน้าแล้วตอนนี้
ในเนี่ยห่อมันจะมีพริกเปียกให้ วันนี้ใครมากินเผ็ดเด้อก็ใส่พริกผงเหมือนเจี๊ยบนี่ ใส่พริกผงเข้าไปอีก
นี่ผักอะไรยัดเข้าไปครับ
ขออนุญาตในความบริสุทธิ์ภาพด้วยจ้ะ
แซ่บ
ค่ะ พูดไปก็ไม่เชื่อหรอกถ้าไม่ลองอ่ะ
เนาะ
นี่ มันแซ่บ
บางตลาดก็จนบ่พอขายเลยครับพี่น้องเพิ่นเคยชิมแล้วเพิ่นก็เมาอีกแต่บางตลาดก็บ่ได้ขายเลยนี่คือเรื่องจริง
เขาบ่ฮู้จัก
เขาว่าอะไรกินไม่เป็นไม่กินปลาร้าเพิ่นว่าโอ้คันได้ลองแล้วติดใจเลยเด้
แม่น มันไม่ใช่ปลาร้าแบบเหม็นโหน่งนะทุกคน อันมันผสมน้ำกะปินิดนึงอะนะ มันก็มันบ่เหม็นน่ะมันหอม
บางตลาดก็เพิ่นก็ว่าไม่รู้จักบางตลาดแล้วว่ามีอีกไหมว่าซั่นโอ้ ผู้ใดเคยกินล่ะเพิ่นก็ติดใจ
อืม อืมอร่อย ไม่มีคำว่า ไม่แซ่บ
กินแล้วแรงแล้วกินไปกินมาเนี่ย แล้วแรงเลยบ่
อืม สิไปกินต้มเนื้อก็พออยู่ ฝนก็สิตก เขาว่าพายุมันยังไม่ทันหมด อันเราเป็นแม่ค้านั่นน่ะเราไม่ชอบเด้ฝนตกอ่ะ บ้านชาวนาเขาดีใจ
แม่ว่าน้ำล้นฝายเราอยู่บ้านนะ น้ำก็หลายปวดแล้วตอนนี้
อันพ่อแม่พ่อค้าแม่ขายนะไม่ชอบดอกฝนนั่น แต่พวกเกษตรเนาะเกษตรกรชาวนานะเขาชอบมึงว่าอยู่ว่า เทวดาก็จะว่ามึงจะเอายังไงพอกูไม่ตกก็ว่ากูพอกูตกก็ว่ากู
แล้วตอนนี้เกษตรกรมันก็บ่มักปานใดหรอกมันฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วมันหลายโพดแล้ว
ตกหลาย
หลายโพดแล้ว
อยู่บ้านอุบลนะพริกน้ำท่วม
เบิดแล้วครับพี่น้องเรียก จากกองบักไง แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาโลด
เพราะฉะนั้นอิ่มเดี๋ยวนี่ จะไปเบิ้ลอีกเดี๋ยวนี่ จะเบิ้ลเขาก็พอ พูดอธิบายยังไงมันอร่อย
พอจะได้เปิดใจซิมเนี่ยแซ่บโลดนะ
ขออนุญาตในความส่วนรวดเด้อ
น้ำปลาร้าก็แซ่บแซ่บ พริกเฮาเฮ็ดมาเป็นพริกเปียกอย่างดีนะครับมันจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเหม็นสาบนะทุกคนมันจะแซ่บอย่างเดียวเลย
กินกับอะไรก็อร่อย
บางคนว่าอยากเอาน้ำปลาร้าไปใส่ต้มตำเด้คือจะแซ่บใจเย็นครับใจเย็นครับเรา
<laughs> มีจ้ะ
มีนะครับ
เดี๋ยวกำลังผลิตออกมาตอนนี้ของอย.ผ่านแล้ว รอ
มาซื้อแต่น้ำปลาร้าได้เลยนะครับต่อไป
อยู่ในขั้นตอนการผลิต กำลังทำแพ็กเกจ เฉพาะซื้อปลาร้ามาเทสชิมมาหมดเป็นแสนแล้วทุกคน ทำผิดลองผิดลองถูก ก็เป็นแสนแล้ว มันไม่ถูกใจเราอะนะเราก็ไม่เอามาขาย แล้วเราบ่แสบเฮาก็บ่ขายเด้
มันมารีวิวกิน ก็กินอย่างเดียวดีเนาะ กินอย่างคักเลย
ขออภัยในความส้นรวดเด้อ
ผู้อื่นเขาจะกินน้อยเดียว
ห้องกินได้หรือ
เฮาบ่จักสิบอกหยังเฮาก็กินอย่างคักเลย
<laughs> ขออภัยในความส้นรวด มันแซ่บ
น้ำเบิดสองแก้วล่ะ มันแซ่บแซ่บนัวนะครับพี่น้องเข้าใจว่าแซ่บนัวบ่ มันจะเผ็ด เผ็ดนะเผ็ด เผ็ดนัวหอมว่าในปลาร้ามันบ่เหม็นนะครับ
อร่อยจนเก็บภาพลับตัวเองไม่อยู่ มันแซ่บโคตร มันอร่อยจริงๆอ่ะ
โอ้ย
เข้าไปเด้อเพจอันเจ๊ เจี๊ยบโคตรแซ่บอ่ะตอนนี้เขาจัดโปร10 ห่อ350ส่งให้ฟรีค้าได้ทุกคนค้าได้ทุกอย่าง อันข้าวปุ้นซาวก๋วยจับยวน น้ำปลาร้า ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเขามีก๋วยเตี๋ยวเรือรสน้ำเด้อ
ขายหลายอย่างครับพี่น้อง แต่นี่ก็อยากชิมหรอว่า เปิดใจสักนิดคุณจะรู้ว่ามันแซ่บ
รู้ว่าผักกองเบลเลอร์นะ
เบิดละเบิดละ
อร่อยนะ เดี๋ยวโอกาสหน้า จะมา
นี่ เอาจุ่มใส่น้ำปลาร้ามันนี่
ตำกุ้งสด
นัวเด้
ให้กิน ฝากพี่ๆน้องๆกด รีวิวเนาะไม่ได้กดรีวิว กดถูกใจ เด้อกดถูกใจมาคอมเมนต์เล่นกันกดถูกใจกดติดตามให้เป็นกำลังใจเนาะให้เป็นกำลังใจพวกเรา เราจะได้แบบมีกำลังใจทำคลิปต่อไปอ่ะถามว่าวันนี้ทำอ่ะ มันก็ไม่คือคลิปคนอื่นหรอกทุกคนของเรามันเรียว มันไม่ได้แต่งหน้ามันไม่ได้เฟซอะไรมาเลยมันก็กินแบบ บ้านนอกเราอะ กินแบบนี้คือหิวจริง <laughs> รีวิวยังไงไม่รู้แต่กูหิวจริง
ออกจากบ้านไปส่งของมินบุรีค่ะ กลับมาไปซื้อของแล้วกลับมาหิวครับหิวเด้ หิวเลยเหรอตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้เนี่ย
ฝนมันจะตกก่อน ก๋วยเตี๋ยวเลอรสกับก๋วยจับกระตังขายอยู่หนาบ้า
ข้างล่างก็ขายของนะครับพอบอกอยู่
แซ่บ ไม่มีคำจะพูดเลย นอกจากคำว่าอร่อย
คำใหญ่ๆหน่อยคำใหญ่ๆหน่อย
จริงๆนี่ทุกคน จริงๆ
แซ่บอีหลีของแท้นะครับเด้อ บ่ได้สปอนเซอร์ยาไอ้ลดน้ำหนักของเขาแล้วมั้งเนี่ยกินหลายอ่ะ
ก๋วยจั๊บนะ อร่อยมาก กลางคืนหิวๆดึกดื่นอ่ะ จะมาถ่ายทำรีวิวก็ไม่ทำ มันหิว ตั้งกล้องไม่ทำ แซ่บพี่ลีพี่น้อง เปิดใจลองสักนิด3 ห่อ 100เก็บได้1 ปี
แต่ไม่ควรเก็บ
ไม่ต้องคงเก็บ กิน และเส้นนะ เหนียวนี่ไม่กินมาตั้งนานแล้วหนีไหมยังเล็กเหนียวเหมือนเดิมเลยหนีบ่นี่
เบิร์ดแล้วครับพี่น้อง
เบิดแล้ว
แซ่บหลาย
โอ้ย ลุงคือโหดแท้
จับมุกน้ำหนักปลาร้ารับนี่ก็ได้เด้อ
น้ำปลาร้าเจ๊เจี๊ยบกินกับอะไรก็อร่อย
นี่
เผ็ดไหม เผ็ดอยู่เหรอ เนาะไม่เผ็ดหรอกอร่อย เดี๋ยวข่อยซิลงไปกินข้าวต้มเนื้อกับพออีกกอกสอง
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมารีวิวสินค้าตัวใหม่เขามีหลายอย่างนะครับ
เอาฝาก โอ้ยพี่แสนนอกแบบนี้
นี่ก็ฝากกันด้วยครับพี่น้องเด้อนี่ เปิดใจลองสักนิด
แล้วจะรู้ว่ามันแซ่บ
แมนครับ ครับครับปุ้นมันลิกเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บ
จ้าสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมเสียเวลาเข้ามาชมกันนะจ๊ะขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆแล้วก็มาอุดหนุนเจ๊เจี๊ยบโคตรแซ่บกันด้วยวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า